ตัวเล็กครับ ไม้เดียว <laughs> ไม้เดียวตัวเล็กครับผม อ่ะนะครับ ช่อนคลองนะครับผม ลอกใหม่ หลุดบนบก กัดยักษ์ยางสีเทานะครับผม นี่นะครับยักษ์ยางแก้คันสีเทา ช่อนตัวเล็ก หัวมันเท่าเหยื่อเลยนะครับผมนี่ครับแต่ก็กัดได้นะครับผม โอเคครับฝากผลงานด้วยนะครับยักษ์ยางแก้คันนะครับผมสีเทาครับผม สุดยอดมากๆครับ ปล่อยไปนะครับวันนี้ปล่อยทุกตัว